ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์หรือยอดไลค์โปรไฟล์แบบเลือกอีโมจิได้ด้วยนะครับผมอ่าขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาหน้า Google ได้เลยนะครับผม search ไปคำว่า LIKE-KM ได้เลยนะครับผมนี้เลยนะ อ่าก็สักครู่นึงนะครับผม อ่านี้เลยนะครับผมก็เว็บไซต์อยู่ในส่วนของตัวแรกตรงนี้เลยนะครับผมอ่า ก็ได้ทำการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ให้ด้วยเลยละกันนะครับผม อ่าใครที่เข้ามาแล้วยังไม่สมาชิกกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมมี กรอกชื่อใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนรหัสผ่านและก็ติ๊กแขนไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับ อ่ามาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้ทุกคนเลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเลือกหมวดหมู่ในการใช้งานได้เลยนะครับวันนี้ใช้ในส่วนของถูกใจโพสต์อิโมจิตรงนี้เลยนะครับผมนี้เลยนะ อ่านี้แล้วกันนะครับผม อ่าก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับผมเราจะปั๊มเป็นไลค์หัวใจว้าวเศร้าโกรธอะไรก็มีนะครับผมใช้ส่วนของหัวใจละกันนะครับผม อ่าคำอธิบายตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมส่วนลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนมาหน้า Facebook เพื่อนเลยนะครับผมนำรูปโปรไฟล์หรือโพสต์ในการปั๊มมาได้เลยนะก็ทำการโพสต์สักครู่นะครับผม อ่าก็อย่าลืมปรับเป็นสาธารณะทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมถ้าไม่ปรับระบบจะไม่สามารถดำเนินการได้นะก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผม อาจจะใช้เป็นโพสต์เก่าหรือโพสต์ใหม่ก็ได้นะครับผม อ่าไม่ขึ้นนะครับก็กดรีสักรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้เลยนะ นำลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับผมก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเลือกปริมาณในการปั๊มนะครับมันจะปั๊มในส่วนของหนึ่งร้อยไลค์เอ้ยหนึ่งร้อยหัวใจแล้วกันนะครับผมหนึ่งร้อยหัวใจอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผมคือถือว่าถูกมากๆเลยนะ อ่าก็ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม อ่าเมื่อกดสั่งซื้อเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมระบบได้รับการสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วนะก็ไปดูที่ประวัติการซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เช็คสถานะรายการที่จะสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สถานะสถานะตอนนี้รอดำเนินการนะครับผม อ่าส่วนใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่เติมเงินนะครับกดคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะมีสองทางเลือกเติมนะครับมีทั้งซอง Power Wallet แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยนะครับผมส่วนบริการทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถเช็คเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกด ดูหมวดหมู่ด้านบนนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็กดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนี้เลยนะ อาจจะประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะก็ใครที่ มีปัญหาหรือว่าปัญหาพบปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งตรงติดต่อไปตรงนี้ได้เลยนะครับผม หัวเรื่องนี้แจ้งไปตรงที่หัวเรื่องที่เราต้องการจะแจ้งนะครับอย่างเช่นแลกคะแนนส่วนลดหรือว่าแจ้งปัญหาบั๊กหรือว่าอื่นๆนะครับผมนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะตอนนี้สถานะเปลี่ยนเป็นกำลังดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับผมเริ่มขึ้นแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมก็ได้ผมก็ตัดไปตอนที่ ยอดหัวใจของผมเริ่มขึ้นเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ตอนนี้ก็ผ่านไปเวลาประมาณสามนาทีนะครับผมก็เริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะก็ใครอยากใช้บริการดีๆแบบนี้ก็ได้ผมการทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description นั่นละกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ